ลุงเจ้าของร้านซีฟู้ดระยองดวงเฮงซื้อเลข เก้าสี่ อายุพ่อ ห้า ใบ ถูกหวย สามสิบ ล้าน ลุงเจ้าของร้านอาหารทะเล ชายหาดระยองเฮง ซื้อสลาก หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ ตามอายุพ่อที่จากไปมา ห้า ใบ ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงิน สามสิบ ล้าน บอกจะเอาไปรักษาตัว ทำบุญให้พ่อ แบ่งพี่น้องบ้าง และจะเก็บไว้ทำทุนกิจการซีฟู้ด เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ร้อยตำรวจเอกหญิง กาญจนภัทร ปฐวี ศรีสุทธา รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองระยอง ได้รับแจ้งจากนายบัญชา เปี่ยมพงสาร อายุ หกสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านพื้นที่หมู่ ห้า ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เจ้าของร้านอาหารทะเลซีฟู้ด ชื่อร้านน้องมัด ถนนเลียบชายหาด แม่ลำพึง ตำบลตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เข้าแจ้งความ พร้อมสลากกินแบ่งรัฐบาล ถูกรางวัลที่หนึ่ง จำนวน ห้า ใบ หมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ งวดที่ สี่สิบห้า ชุดที่ ยี่สิบสี่ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสาม มูลค่ารางวัลรวม สามสิบ ล้านบาท มาลงเป็นหลักฐานประจำวันไว้ นายบัญชากล่าว ตนมีบุตรชายสองคนแต่เสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้ว มีอาชีพขายอาหารทะเลสดเปิดร้านริมชายหาด แม่ลำพึงเปิดขายมากว่า สิบ ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา ตนและญาติพี่น้องได้ทำบุญงานศพร้อยวันของพ่อตนเอง พ่อเป็นโรคชราเสียชีวิตเมื่อ สามเดือนก่อน วันนี้ขณะนั่งอยู่ที่ร้านได้มีชายรูปร่างเล็กผิวขาวหนึ่งคน เป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่ ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้าน และเดินมาที่ตน เปิดแผงสลากกินแบ่งให้ดู พอตนเห็นเลขชุด ห้าใบเป็นเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่ จึงได้ซื้อในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ที่ซื้อเพราะว่าเป็นเลขอายุของพ่อที่ตายไปแล้ว ที่ผ่านมาซื้อลอตเตอรี่ตามเลข เก้าสี่ มาทุกงวด ตั้งแต่เมื่อช่วงสามเดือนก่อน ขณะที่ตอนนี้มีความรู้สึกเฉยๆ จะนำมาใช้หนี้ที่ยืมเขามากว่า สามล้านบาท เก็บไว้ใช้ส่วนตัวยามเจ็บไข้ได้ป่วย ทำบุญให้พ่อและทำบุญให้กับทางวัด และแบ่งให้กับพวกพี่น้องได้ใช้กันบ้าง และนำไปเป็นทุนเพื่อทำกิจการร้านอาหาร น้องมัด อาหารทะเลสดต่อไป ลุงผู้โชคดี เจ้าของร้านน้องมัดซีฟู้ดกล่าว ขอขอบคุณข่าวสารจากไทยรัฐทีวี ขอให้ทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ